วันนี้เข้าป่าค่ะ พาแม่มาหาหน่อไม้ อุ๊ยตาย เปขาดค่ะ เกือบกลิ้งตกคลอง สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ออกมาสวนนะคะ ออกจากกักตัวแล้วก็ส่งแม่มาที่สวน ปกติแม่ก็ทำกับน้องชาย ตรงนี้เป็นสวนไผ่ มีกล้วยด้วยนะคะ ฝั่งนู้นเป็นปลูกกล้วยเป็นแถวๆ ตรงกลางนี่ก็มีแต่หน่อไม้ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นทำนาในร่องเล็กๆ ทำนาไว้กินเองค่ะ นี่แหละค่ะฝั่งของนาข้าว ซึ่งก็ไม่เยอะนะคะ ก็ทำแค่นี้ค่ะ ทำแค่พอกิน ไม่ได้ทำขายนะคะ
จะเปียงกำเนี่ยอยู่ตุกโอ้ย
เมื่อกี้แม่ก็พูดภาษาเขมรนะคะ บอกว่าเอ๊ะหน่อพวกนี้มันเอาไว้ทำไมนะคะ พูดถึงน้องชายนะคะ วิถีอีสานของเราก็ประมาณนี้นะคะ อยากกินอะไรก็เข้าสวน เข้าไร่เข้านาค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวแอบถ่ายน้องเขียดแป๊บหนึ่งนะคะ จ๊ะเอ เขียดตะปาบค่ะ เขียดพับเฝ้าสวน เดี๋ยวเราข้ามร่องน้ำ ตามแม่ไปดูหน่อไม้นะคะ เจอแล้วหน่อหนึ่ง เดี๋ยวขากลับ เอ่อ เราจะตัดตะไคร้เอาไปไว้ทำกับข้าวด้วยนะคะ แม่กลับมาก่อนนี่มีตรงนี้หน่อหนึ่ง เราไม่มีเสียมนะคะ เราต้องเรียกแม่ มีแต่แม่กับน้องชายค่ะ ฝั่งนู้นก็เป็นกล้วยน้ำว้าค่ะ แม่ตัดขายไปเยอะแล้วเดือนที่แล้วค่ะ ในร่องน้ำก็มีไหลบัวด้วย แต่มันยังไม่เยอะนะคะ เพิ่งจะปลูกได้ไม่นานค่ะ หน่อยางใหญ่เลยจ้า หน่อนี้เบ้อเร่อเลย ต้นมะพร้าวน้ำหอมก็มีค่ะ ฝั่งนู้นก็เป็นนาข้าวของคนอื่นนะคะ ชาวบ้านแถวนี้ก็จะทำนาปลูกข้าวกัน แต่ส่วนใหญ่แล้วก็ปลูกยูคา ปลูกไม้ยูคาบนคันนานะคะ ได้อีกแล้วค่ะ เจอหน่อไม้อีกแล้ว เดี๋ยวเราไปหาถุงมาช่วยแม่แบกกลับนะคะ กอนี้กอเดียวก็มีตั้งหลายหน่อเลยนะคะ มากอเดียวก็คุ้มเลย อ่าที่เห็นฝั่งนู้นก็เป็น ทุ่งนาของเพื่อนบ้านนะคะ ปีนี้ฝนแรงค่ะหญ้าเยอะมาก แถวนี้ปกติน้ำเยอะค่ะ ปลาก็เยอะ ปลาตามทุ่งนานะคะ ไปดูสวนกล้วยกันนะคะ เผื่อจะได้กล้วยสักเครือ จะทันนกไหม ที่นี่นกกาชอบมาขโมยกินกล้วยนะคะ เมื่อก่อนแม่จะมีหุ่น แขวนไว้ไล่นกไล่กานะคะ ไม่รู้หายไปไหนค่ะ นี่แม่ตัดกล้วยไว้แล้วเครือหนึ่ง แต่ก็มี โดนนกกินไปหวีหนึ่งนะคะ เดินแหวกต้นกล้วยไปค่ะ มุดเข้าไปเลย เดินยากนิดนึงนะคะ เพราะว่าหญ้ารกมากค่ะ ที่นี่เป็นสวนอินทรีย์นะคะ เราไม่ใช้สารเคมี ไม่ใช้ยาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลงเลยค่ะ ปุ๋ยใส่พืชผักก็เป็นปุ๋ยหมักนะคะ เอ้า ถุงขาดแล้วค่ะ เป็นถุงเก่านะคะ
โน่ท้องได้
อืม
นี่ <laughs> กระจายไปท้องเสีย
เดี๋ยวเอาหัวปีไปทำกับข้าวเลยค่ะ จิ้มน้ำพริกก็ได้ แกงก็อร่อยนะคะ เจออีกแล้วค่ะ หน่อไม้สองสามหน่อค่ะ ตุ๊กตาตัวนี้ก็เอามาไว้ไล่นกไล่กานะคะ เพราะว่าตรง นี้ก็จะเป็น นาข้าว นี่นะคะ หญ้าเยอะมาก น้ำแห้งมาก นี่เจอมะละกอแล้วค่ะ เดี๋ยวเก็บมะละกอไปตำ มะละกอต้นนี้เพิ่งออกดอกต้นเตี้ยๆเองค่ะ ต้นนี้ต้นเตี้ยๆเหมือนกัน สูงประมาณ เมตรหนึ่งนะคะ ลูกดกมากเลย คลองตรงนี้ก็เป็นคลองสาธารณะ ซึ่งส่งน้ำมาจากฝายนะคะ ต้นยูคาแถวนี้ก็แม่กับชาวบ้านมาปลูกไว้หน้าที่นาใครนามันนะคะ แม่ก็ปลูกสองฝั่งเลยค่ะ แต่ละคนก็มีที่นาอยู่สองฝั่งคลองนะคะ สมัยเด็กเราก็จะมาเล่นน้ำคลองตรงนี้นะคะ ตอนที่เรายังเด็กแม่ก็จะให้ลุงกับป้าทำนาตรงนี้นะคะ แม่ก็ไปอยู่แต่กรุงเทพค่ะ ข้าวงามหลายจ้าพี่น้อง ข้าวคนอื่นนะคะ ทุ่งนาสุดลูกหูลูกตาเลยค่ะ สมัยเด็กถ้าก้มมองอย่างนี้เราจะเห็นปลาว่ายน้ำมาเลยนะคะ ปลาเยอะค่ะ ตรงนี้เป็นกระท่อมที่พี่ชายลูกพี่ลูกน้องมาทำไว้นะคะ เนี่ยค่ะ แกทำนาสวยงามมากค่ะ ปวกมากินเสาเบ้อเร่อเลยค่ะ ตรงนี้ก็มีสะพานข้ามคลองอีกที่หนึ่งที่พี่ชายเรามาทำไว้นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูรูปเก่าตรงนี้เมื่อของปีที่แล้วนะคะ ตอนน้ำหลากก็ประมาณนี้นะคะ เมื่อกี้แม่ไปตัดเชือกจากต้นกล้วยนะคะ เอามามัดหวีกล้วย จะได้หิ้วกลับได้ค่ะ มากตรงนี้ อันนี้เป็นต้นข่านะคะ ข่าเยอะมาก ตะไคร้ก็มี นี่แหละค่ะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นผลผลิตในสวนที่แม่ทำกับน้องชายนะคะ หิวข้าวเที่ยงแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวขอตัวกลับบ้านก่อนนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกการรับชมทุก subscribe และแชร์ค่ะ เดี๋ยวมาพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ